กลับมาที่บ้านเราค่ะคุณผู้ชมมีเหตุการณ์หนึ่งน่าตกใจทีเดียว แก๊งขนไอซ์หัวหมอ ซุกไอซ์ไว้ในยางรถยนต์นะคะ สุดท้ายไม่รอดค่ะ เจอด่านตรวจที่สุดแล้วก็โดนจับกุมตัวได้ทันที นี่เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านจุดตรวจเข้าบริเวณเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะทำการสกัดจับเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ซุกซ่อนของกลางเป็นไอซ์จำนวน สี่สิบสอง กิโลกรัมซุกซ่อนมากับรถเก๋งบางส่วน และนำไปเก็บซุกซ่อนไว้ที่ยางอะไหล่ท้ายรถ ซึ่งตำรวจต้องนำยางอะไหล่เนี่ยไปให้ร้านปะยางช่วยแกะขอบยางให้ สุดท้ายไอ้ที่สงสัย เอาเจอจริงๆคุณผู้ชม ไอซ์ สี่สิบสอง กิโลกรัม ก่อนที่จะขยายผลไปสู่ผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดนะคะ จนทราบว่าเป็นเครือข่ายของนายจารุวิทย์หรือว่าเจ๊ คนนี้เขาเป็นระดับสั่งการ รวมทั้งพรรคพวกอีก ห้า คน ทำหน้าที่ลำเลียงยาเสพติดทั้งหมด จนถูกตำรวจภูธรภาคสองติดตามจับกุมตัวได้พร้อมกับของกลางด้วยค่ะ
โอ้โหซุกไว้ในยางอะไหล่แบบนี้นะครับ แหมถ้าตำรวจไม่ทราบข่าวมาก่อนล่วงหน้าอาจจะปล่อยผ่านไปได้นะเพราะว่าไม่เห็นนะฮะ
ค่ะ